สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับช่วงบรรยากาศเย็นๆ อากาศสบายๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับรถสวยๆ สภาพดีๆ และก็โปรโมชั่นพิเศษมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับนำรถสวยๆ สภาพดีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับวันนี้มาพร้อมกับรถ Mazda นะครับผม MAZDA 3 1.6 นะครับ Spirit Sport ST Gear Auto ปี 2013 นะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับ รถคันนี้รู้ประวัติเป็นอย่างดีนะครับ ที่มาของรถชัดเจนนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาที่ถูกมากๆ ก็รวมไปถึงเลขไมล์ก็น้อยจริงๆนะครับ วันนี้ฟิวจะพามาดูนะครับผมกับ MAZDA 3 เครื่องยนต์ 1.6 นะครับ Spirit Sport ST Gear Auto ปี 2013 นะครับซึ่งด้านหน้าของตัวรถนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นข้าราชการเกษียณนะครับท่านมีรถหลายคันที่บ้านนะฮะ คันนี้ก็เลยเอามาแลกเปลี่ยน turn นะครับแล้วมาฝากจอดขายด้วยนะครับผมเอามาแลกเปลี่ยนเป็น turn หลายคันนะครับ ท่านซื้อที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์หลายคันมากนะครับ ก็เอาคันนี้มาแลกเปลี่ยนนะครับ ถือว่าสภาพสวยจริงๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตเลยนะครับผมดีไซน์คันนี้สปอร์ตมากๆนะครับ เดิมทีนะครับผมราคานะครับรถป้ายแดงเนี่ยเมื่อตอนที่เป็นป้ายแดงนะครับคันนี้อยู่ที่ 869,000 869,000 สำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับฟิวขายในราคาพิเศษสุดๆ มากๆเลยเพียงแค่ 329,000 บาทนะครับถือว่า save เงินในกระเป๋าได้ถึง 540,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ 540,000 บาทเลยทีเดียวก็ถือว่าประหยัดแล้วก็สุดคุ้มมากๆเลยนะครับผมคันนี้อ่ะมาดูรอบคันครับผมเป็นยังไงบ้าง ด้านหน้าดีไซน์สวยสปอร์ตลงตัวนะครับสมกับชื่อรุ่นนะครับSpirit Sport ST Gear Auto ปี 2013 นะครับซึ่งใครที่กำลังมองหารถคันนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าราคาคุ้มมากๆ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี สามารถเริ่มต้นจากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ได้เลยนะครับ ด้านนอกของตัวรถนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะสวยงามไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมารู้ประวัติอย่างดีนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับก็เอาคันนี้มา ตี turn นะครับภายนอกของตัวรถสำหรับ MAZDA 3นะครับ นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมด้านนอกของตัวรถนะครับผมไม่มีริ้วรอยขีดข่วนแทบไม่มีเลยนะฮะไม่มีอะไรที่แบบว่า ขีดข่วนมาของตัวรถเลยนะฮะมาดูที่ด้านหลังของตัวรถนะครับห้องเก็บสัมภาระเองก็ถือว่าผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับนะฮะสำหรับคันนี้นะครับลูกชายท่านใช้นะครับก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็นคันใหม่เป็นกระบะนะครับไว้สำหรับบรรทุกของนะฮะเนื่องจากมีภารกิจหลายอย่างที่จะต้องเปลี่ยนคันใหม่ก็เลยเอาคันนี้มาเปลี่ยนแลก turn นะครับผมถือว่าสวยนะครับคันนี้ด้านหลังคุณผู้ชมสังเกตเลยนะครับว่ามีการใช้งานที่น้อยมากๆนะครับการใช้งานน้อยนะครับผม ไม่มีรอยเยอะนะครับเพราะปกติเนี่ยถ้ารถอายุเยอะมันจะมีรอยมาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่มาพร้อมเลยสำหรับรถคันนี้นะครับแม่แรงมีครบนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะมีแม่แรงฝั่งนี้นะครับผม อุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ถือว่าครบนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถราคา สวยๆสภาพดีๆนะครับ ถือว่าเซฟเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับมาดูที่ภายในของตัวรถจุดไฮไลท์นะครับด้านในของตัวรถเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาดีนะครับในส่วนของด้านข้างเองนะครับปกติหลายคนเนี่ยจะชอบลอกออกแต่ว่าเขายังคงไม่ลอกออกนะครับเพราะว่าถ้าลอกออกตัวนี้จะแบบเป็นรอยเวลาเราขึ้นลงอย่างเงี้ยครับจะชอบเป็นรอยเนาะในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับสวยสปอร์ตมากๆนะครับสีดำแดงนะครับพวงมาลัยนะครับผมมี multifunction นะครับผมควบคุม เสียงนะครับระดับเสียง volume ต่างๆก็ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับในส่วนของเลขไมล์ของคันนี้นะครับมาดูที่เลขไมล์ถือว่าน้อยนะครับสำหรับปี 13 เฉลี่ยก็ตกปีแล้วประมาณหมื่นนิดๆถือว่าใช้งานน้อยสำหรับคันนี้สภาพภายในยังคงสวยดูดีตรงคอนโซลนะครับผมมาพร้อมกับระบบแอร์ที่เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ สามารถปรับได้นะครับเป็นแบบออโต้เนาะนะครับผมในส่วนของ แอร์นะครับผมสามารถใส่ CD นะครับผม วิทยุ FM AM นะครับ AUX ได้เลยนะครับผมตัวแอร์เย็นฉ่ำมากๆสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับมาพร้อมกับพวง เกียร์นะครับอัตโนมัตินะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ ภายในคุณผู้ชมดูเลยนะฮะสวยงามซึ่งบอกเลยนะครับว่าบางคันที่เขาใช้งานค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะค่อนข้างช้ำแต่คันนี้บอกเลยไม่ช้ำนะครับตัวเบาะเองก็ไม่ช้ำผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับสวยสปอร์ตดูดีมากๆด้านหลังก็กว้างขวางเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนิดนึงนะครับด้านหลังของตัวรถนิดนึงราคาถูกมากๆสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถเริ่มต้นจากฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผมชอบนะฮะฟิลรู้สึกว่าชอบด้านหลังของตัวรถรู้สึกว่าเวลาที่เราวางขาเนี่ยก็สะดวกสบาย Headroom นะครับผมก็กว้างขวางมากๆเลยนะครับรู้สึกสะดวกสบายทัศนวิสัยในการมองจากด้านหลังก็ยังคงเห็นด้านหน้าได้อย่างชัดเจนนะครับผมใครที่สนใจสำหรับรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองสภาพดีราคาถูก
พอดีลูกค้ามีปัญหาเรื่องสีค่ะ
ห้องเครื่องยนต์นะครับถือว่าสภาพสวยเดิมนะครับผมตัวน็อตลูกค้าสังเกตที่ตัวน็อตนะครับน็อตเดิมสวยนะครับเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะครับผมน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ คานหน้าแบบเดิมๆนะครับรถคันนี้รับประกันเลยนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับผมในส่วนของห้องเครื่องยังคงดูดีมากๆเลยนะครับเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วนะครับ 1,598 ซีซีกำลังสูงสุดที่ 105 แรงม้านั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับราคาพิเศษนะครับเพียง 329,000 บาทนะครับผมประหยัดเงินได้ถึง 500,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับจากราคาป้ายแดงเนาะโอเคสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถทักทายเข้ามาได้เลยนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยที่กาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับสามารถโทรมาได้นะครับที่ 099 202 9994 นะครับ 099 202 9994 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ ทักมาคุยกันเดี๋ยวฟิลส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมนะฮะหรือว่าขอรายละเอียดเกี่ยวกับการผ่อนได้หมดเลยนะครับ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีเน้นย้ำอีกทีหนึ่งสามารถเริ่มต้นจากไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับแล้วก็ผ่อนถูกมากๆเลยใครที่สนใจนะครับกำลังมองหารถสวยสภาพดีมีที่มาแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องกังวลรถสวยจริงๆมงคลคาร์เซ็นเตอร์คัดสรรรถดีมีคุณภาพมาให้คุณผู้ชมทุกท่านอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับส่วนใครที่บอกว่าโปรโมชั่นล่ะมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ฟิลมีโปรโมชั่นผ่อน 0% นานถึง 6 เดือนรวมไปถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงฟรีๆให้ 1 ปีดูแลแบบยาวๆนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมี บริการดีๆนะครับส่งมอบทั่วไทยได้เลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับทั่วประเทศเราก็สามารถเดินทางไปเซ็นสัญญาเช็คเครดิตได้ถึงที่บ้านได้เลยถึงที่ทำงานได้เลยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงการส่งรถทั่วประเทศนะครับมีลูกค้าหลายๆท่านที่ไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับแต่เราการันตีให้เลยว่ารถเราสวยจริงนะครับถ้าไม่สวยจริงอย่างที่พูดไม่ต้องซื้อนะครับแต่วันนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับคันนี้นะครับ MAZDA 3 Spirit Sport นะครับเครื่องยนต์ 1.6 นะครับผมเกียร์ออโต้ปี 2013 ราคาพิเศษ 329,000 บาทนะครับวันนี้ประหยัดสุดๆขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมสวัสดีครับ